พี่น้อง พี่น้องจ๋า มื้อนี้มาเย็บขอบผ้าถุงสำเร็จเด้อจ้า นี่ มื้อนี้เฮาเย็บสาบข้างหน้าแล้วแล้วเด้อค่ะ นี่สาบข้างหน้าเนาะ นี่จ้ะ นี่ด้านซ้ายเนาะ นี่ก็เย็บตะเข็บแล้วเบิดแล้วเนาะพี่น้อง นี่ตะเข็บ ตะเข็บมีอยู่ 10 ตะเข็บนะคะ สาม สี่ ห้า หก นี่ข้างหลัง อันนี้ตะเข็บข้างสิใหญ่กว่าหมู่เนาะจ้ะ อันนี้ตะเข็บหลัง ตะเข็บหลังมีสองตะเข็บเด้อจ้า นี่จ้ะ อันนี้ก็ตะเข็บข้างก็สิใหญ่ ตะเข็บข้างมีสองตะเข็บนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้จ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะเฮ็ดสามเกล็ดเรียงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้ากันเลยเนาะ เข้าขอบกันเลยเนาะ บ่แม่นเข้าขอบแล้วค่ะ เย็บขอบนะคะ มันบ่มีขอบนะคะนี่ วิธีเย็บ สิบอกเทคนิควิธีเย็บ การเย็บเกล็ดผ้าถุงสำเร็จนะคะ ตรงนี้เฮาสิพับลงเนาะ นี่ นี่เฮาสิพับลงจั่งซี้นะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้เนี่ยต้องให้ ตรงปลายเกล็ดนี่ ตรงนี้ต้องให้บาน ให้เหมือนกับที่เพิ่นโค้งสะโพก ขอบสิบ่ได้รั้งเวลาเฮาพับจั่งซี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ ให้มันเนียนกันไปเลยนะคะ วิธีเย็บก็คือ เวลาเฮาเย็บเกล็ดขึ้นมาเนาะ เย็บเกล็ดขึ้นมาแล้ว ฮอดตรงเส้นที่เฮากลิ้งไว้ตรงเอวตรงนี้นะคะ นี่ เฮาก็สิเย็บหักออกมา หักออกมาตรงนี้นะคะ เพื่อว่าให้เนื้อผ้าตรงนี้มันบานออกเนาะพี่น้องเนาะ มา เฮามาเย็บกันเลยดู ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็พับเลยนะจ๊ะ พับตามรอยกลิ้งนะคะ นี่ค่ะ ก็พับอีกทีหนึ่งค่ะ เย็บเลยนะคะ เย็บเลย อันนี้เราไม่ใส่ขอบนะคะ เราไม่ใส่ผ้าขอบนะคะ เราทำเป็นในตัวเลย จะได้ไม่เคืองตรงเอวเรานะคะ อายุมากแล้ว ใช้แบบนิ่มๆนะคะ นี่ค่ะ เราก็พับไปเลยนะคะ พับเย็บไปเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ สังเกตตรงเกล็ดนะคะ นี่ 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 ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเย็บตรงนี้บานออกนะคะ หักออกเนาะ มันจะทำให้รั้งตรงนี้นะคะ เฮ็ดให้รั้งนะคะ คำว่ารั้งเนาะ คือ มันหด มันอิหยังใส่กันน่ะนะคะ มันรั้งน่ะนะ ก็นี่ เพราะว่าเฮาเย็บบานออกแล้วนะคะ นี่มันก็จะ มันก็เนียนไปเลยนะคะ มันจะบ่รั้งนะคะ นี่ค่ะ ปลายเกล็ดนี่ให้หักออกมาแวบออกมานิดนึงนะคะ ทุกคนเนาะ นี่มันก็จะพอดี เห็นบ่คะนี่ มันจะบ่รั้งนะ นี่ มันจะพอดีไปเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเวลาเย็บขอบนะคะ ขอบผ้าถุงสำเร็จนะคะ นี่ค่ะ จะบาลานซ์ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะไม่ตึงนะคะ นี่ค่ะ ไม่ตึงใช่ไหมคะ นี่เนียนไปเลยนะคะ มันจะไม่รั้งไม่อะไรเลยนะคะทุกคน ก็จะเย็บไปเรื่อยๆ นะคะ จนสุด อันนี้เราเริ่มมาแผ่นหลังแล้วนะ เราเริ่มมาแผ่นหลังแล้วนะคะทุกคน เกล็ดเราจะปัดไปตรงกลางหลังนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเราจะปัดไปตรงกลางหลังนะคะ ปัดตรงนี้ค่ะ ปัดไปทางกลางหลังนะคะ อันนี้ก็ถึงตะเข็บข้างแล้วนะคะ ตะเข็บข้างนี้จะใหญ่กว่าตะเข็บหลัง เกล็ดข้างจะใหญ่กว่าเกล็ดหลังนะคะ เพราะว่าเราจะไว้ดูว่าเขาเป็นด้านข้างนะคะ โดยสังเกต ปัดไปทางเดียวกันนะคะ เกล็ดจะได้ดูสวยงาม เวลาเราใส่นะคะ เวลาเราสวมใส่มองดูจะได้สวยงามนะคะ ปัดเกล็ดไปทางด้านเดียวกันนะคะ สำหรับแผ่นหน้านะคะ หมายถึงแผ่นหน้า นี่เราก็ดูสังเกตเส้นกลิ้งนะคะ เส้นกลิ้ง พับเลยนะคะ นี่ค่ะ เย็บแบบง่ายๆ นะคะทุกคน ใส่เอง แต่ถ้าไปรับจ้างเขานะ ต้องใส่ผ้าเคมี ใส่ผ้ากาว ใส่ผ้าอัดด้วยนะคะ อันนี้เราเย็บใส่เอง แล้วก็เย็บ เราชอบใส่แบบสบายๆ นะ มันเย็นดีนะ ถ้าไปอัดผ้ากาวแล้วมันร้อนนะ อันนี้ความคิดของตัวเองนะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้แล้ว เสร็จแล้วนะคะ นี่เสร็จแล้ว นี่เราก็จะมาใส่ให้ดูเนาะ นี่ ใส่ให้ดูเลยนะคะ นี่ เป็นแบบนี้เด้อ นี่ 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 นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ หันขึ้นมานิดนึง หันกล้องขึ้นมานิดนึง เป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ นี่ ก็มาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ เสร็จแล้วสวยไหมทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงนี้เปิดเลย เปิด สามารถเปิดออกได้เลยอย่างนี้ นี่นะคะ ใส่ง่ายๆเลยค่ะ ทุกคนนี่ ปึ๊บ จิ๊บ นี่ แล้วเราก็มาติดตะขอตรงนี้นะคะ ติดตะขอตัวนี้ ตัวผู้ ตัวเมียตรงนี้ เกี่ยวไว้ตรงนี้นะคะ เกี่ยวไว้ แล้วตรงนี้ก็ติดตัวผู้ ตรงนี้ตัวเมีย มาเกี่ยวไว้อย่างนี้นะคะ จะผอมจะอ้วนยังไงเราก็ขยายได้นะคะ ขยายได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็จะเข้ารูปแบบนี้นะคะ นี่ผ้าถุงสำเร็จง่ายๆค่ะ ทุกคน ก็แค่นี้นะคะ ทุกคนนะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ